อ๋อมันให้เพื่อนมันอยู่ไกลนะเนี่ยไอ้พวกนี้
โซโล่เปล่าแต่
มี skill drop นะ เพื่อคุมไกลไหม
มันให้เพื่อนคุมไกลเล่นทำดีทำดี ลงทำดีลงดีเคลียร์เคลียร์เคลียร์ เฮ้ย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 
ตายตายตาย
ไอ้สัตว์
เรียบร้อยมาแล้ว
อุ้ย เน้น
โฮลี่มาตับ
ตรงบนรถไฟอ่ะ
โอ้โหแม่งเอ้ยหมดทางหนี
ฮะ
ข้ามตรงรถไฟอ่ะ
เลย
ตรงที่มีบันไดอ่ะเออน่ะ
อุ้ยปล่อยไปพี่ปล่อยไป
ปล่อยไปก่อน ปล่อยไปก่อน
ไม่โดนหัว
เดี๋ยวตัวหลังนอกเน้นเน้นส่วนแหละ
สวย หลังมา
งงอยู่อ้าวเละเลยทีนี้ นึกว่าตีจากข้างในนะยังไม่รู้
เป็นฟิลิกแน่เลย บอสออกมาแล้ว
อุ้ย อุ้ยไม่โดนไม่เป็นไรสวยพี่
ตัว เฮ้ยสองตัว มาแล้ว เอาแรก
อุ้ย
นี่เอาเราโดน สวย แคลรี่รีจัดหมด
เฮ้ยมันสวย
คุณหนุ่ยคุณโยนนะ <laughs> ชุบได้ป่ะชุบได้ป่ะไม่ได้ใช่ไหม
แม่นเลยนะ ช่วยได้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  ยิง
ตาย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 มันตายมันตาย
โอ้โหสัตว์เอ้ยนี่มันอยู่บนเปิดหน้าต่างมาแล้ว
อุ้ยเหี้ย เฮ้ยมันออกมาแล้ว แรก สวยพี่
สวย
ไม่รู้ยิง
ตาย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 โอ้ขอบคุณมากที่ยิงกับดักให้ไอ้
กี่ตัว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 สแกนหน่อย
สองตัวสองตัวข้างล่างเดี๋ยวนะสแกนแป๊บนึง เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวตัวเดียวบ้านหลังนี้บ้าน
ไหนอะ
ตรงไหน
หลังนี้ เอาแม่งเลย
2 เมตร2 เมตร2 เมตร
ตาย
สวย สแกนสแกนหน่อย
เฮ้ยเหลืออีกตัวหนึ่งข้างนอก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 
คนข้างหน้าเรา
เรายิงหรือมันยิงอะเรายิงเองเนาะ
มันยิง
อยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้า
ตายหนึ่ง
เนี่ย
บ้านขาวหรือบ้านบอสอะ
บ้านบอส
บ้านบอส
ข้างล่างมีตัวหนึ่งใส่หมวกดำ
นะ ตายหนึ่งอยู่ข้างบนชั้นบน ดาว ดาวดาว